สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูแนทนะคะ วันนี้เรามาในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ซึ่งหน่วยนี้ที่เราเรียนในเทอมที่ 2 หน่วยแรกนะคะ ก็คือเรื่องการสร้างตารางใน Microsoft Word 2010 นั่นเอง คลิปนี้คุณครูได้เคยทำไปแล้วนะคะ นักเรียนเป็นการอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างตารางนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการสร้างตารางทำได้อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเลยเนี่ยนักเรียนต้องทราบก่อนว่าตารางนะคะ เป็นรูปแบบการแสดงข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่งมักใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลที่เป็นตัวเลขและตัวอักษรนั่นเองค่ะ เช่น ตารางบัญชีรายรับรายจ่าย ตารางแสดงยอดขายสินค้า หรือว่าตารางเก็บคะแนนที่คุณครูทำที่นักเรียนเคยได้เห็นนะคะ ซึ่งการสร้างตารางเนี่ยบางครั้งนะคะนักเรียนเราจำเป็นต้องจัดเนื้อหาในเอกสารออกเป็นตาราง เพื่อนำเสนอข้อมูลที่มีปริมาณมากให้อ่านได้ง่ายขึ้นนะคะนักเรียน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะได้เปรียบกว่าการคีย์ข้อมูล และการกดคีย์แท็บเพื่อให้เว้นระยะห่างของข้อความนะคะ เพราะว่าข้อความที่เราพิมพ์ในแต่ละช่องตาราง จะมีขนาดที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างเหมาะสม และการปรับตารางโดยรวมจะมีผลกับขนาดของช่องตารางได้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการสร้างตารางมีอะไรบ้าง ซึ่งการสร้างตารางเนี่ยหรือว่าการแทรกตารางนะคะ นักเรียนเราสามารถทำได้หลายวิธีเลย มาดูกันนะคะว่าครูยกตัวอย่างวิธีอะไรให้บ้าง วิธีแรกนะคะ นักเรียนสามารถคลิกแท็บแทรกที่อยู่บนเมนูของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตาราง แล้วก็กำหนดช่องตารางตามที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ วิธีที่2นะคะ ก็คลิกที่แท็บแทรกหรือว่า Insert ในแท็บเมนูเครื่องข้างบนของเราใน Word นะคะ นักเรียน แล้วนักเรียนก็คลิกเลือกคำว่าตารางตามภาพเลยเห็นไหมคะ เลือกคำว่าแทรกตารางหรือว่า Insert Table ทีนี้ในคำสั่งนี้นะคะ นักเรียนสามารถกำหนดช่องของตารางที่สร้างขึ้นมาได้เลย กำหนดเป็นตัวเลขนะคะ นักเรียนจะแล้วเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลงหรือว่าปุ่มโอเคนั่นเองค่ะ ในส่วนของวิธีที่ 3 ก็ให้คลิกเลือกที่แทรกหรือแท็บ Insert เหมือนเดิมนะคะ คลิกเลือกตารางหรือ Table คลิกเลือกวาดตารางหรือ Draw Table อันนี้นักเรียนสามารถวาดตารางเองได้เลยนะคะว่าต้องการให้มีกี่ช่อง แนวนอนกี่ช่อง แนวตั้งกี่ช่องนั่นเอง เสร็จแล้วคลิกลากเมาส์สร้างกรอบของตารางขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อเราได้กรอบแล้วนะคะ เราก็คลิกสร้างเส้นแบ่งคอลัมน์ตามภาพเลยเห็นไหมคะ แล้วก็สร้างเส้นแบ่งแถวแนวนอนนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนสร้างตารางเสร็จแล้วก็จะได้ตารางเปล่าๆแบบนี้นะคะ ในรูปเห็นไหมคะนักเรียน ซึ่งจะมีช่องคอลัมน์ด้วยกัน 5 คอลัมน์ แล้วก็มีแถวด้วยกัน 5 แถว ทีนี้การพิมพ์ข้อความในตารางทำยังไง ให้นักเรียนคลิกช่องหรือเซลล์ที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปได้เลย สำหรับการเลื่อนไปช่องหรือเซลล์ต่างๆ สามารถกดปุ่มลูกศรเลื่อนไปได้เลยเช่นกันค่ะ และในการพิมพ์ข้อความลงในเซลล์นะคะ กรณีที่พิมพ์แล้วตัวหนังสือเลื่อนลงบรรทัดใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนเราไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเราจะเก็บไว้จัดการกับข้อความในภายหลังได้ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากการสร้างตารางที่เราจะต้องสร้างเองแล้วนะคะ เขายังมีการสร้างสำเร็จรูปด้วยใน Microsoft Word 2010 นั่นเอง นักเรียนเห็นภาพไหมคะ เราจะคลิกแท็บแทรกหรือว่าแท็บ Insert นะคะ แล้วก็คลิกเลือกตารางหรือว่า Table ตามด้วยคำสั่งข้างล่างเลยคือตารางด่วนหรือ Quick Table นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถเลือกรูปแบบตารางที่เขามีมาให้ได้ตามต้องการเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะนักเรียนก็คือวิธีการสร้างตารางนั่นเอง เห็นไหมคะว่ามีได้หลายวิธีเลย นักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีเลย คราวนี้นักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนกันดูนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ10 ข้อ ซึ่งจะเป็นการอธิบายทั้งหมดเลยที่นักเรียนได้เรียนมา ลองตอบดูสิคะว่าคำตอบไหนถูก คำตอบใดผิด เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูประจำชั้นได้ตรวจด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ ในหน่วยถัดไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ